แม่งเลยโยโร่อ่ะมาไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ยปากดีจัดเลย
ไอ้เหี้ยอยู่ไหน
แม่งเลยเรียกโยโร่ก่อนเลยกูรัดคิวให้เลยไอ้เหี้ยมา ไอ้เหี้ยกูรัดคิวให้เลยสัตว์มามึงสภาเลยไอ้เหี้ยกูรีแกนขึ้นด่วนเลย
เปิดดิเปิดก่อนดิเปิดไฟก่อน
เหี้ยมาไปเปิดที่แลนด์แดนปูเลยมาไอ้เหี้ยมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา ขึ้นรถมา
เข้านะคนเข้านะ เอานะคนเข้าเหรอจัดไป
ขึ้นรถมาขึ้นรถมากูไม่รอคนเท่าอะไรไอ้เหี้ยกูเปิดแม่งก่อนเลย
คนเข้า ถึงแล้วกูถึงแล้วกูถึงแล้ว
มาขึ้นรถมาไอ้เหี้ย
เคยบอกพวกมึงเหรอลุงเป็นขี้ข้ากูเคยบอกว่า
I can't stop thinking about you โทษจังเลยนะตอนเมาอยู่ บอกแล้วเพลงนะผมเอาสุดผมยกให้เธอเป็น number one number one หนึ่งในใจเลย one of one เริ่มจะมีผมอยู่ในใจคุณหรือยังเริ่มจะมีใจให้กับคนคนนี้ยัง Fuck up that bitch เพราะเธอคือ number one ขอชาร์จแบตได้ไหมก่อนจะพังกอดเธอเสร็จแล้วเหมือนมีบัฟมีพลัง สิบน้ำก็ทำก่อนจะยังต้องฟังไม่ได้ตั้งใจ sorry แต่ช่วยผมถ่าย story คนนับพันในเช้าผมตายพอดีใจมันเต้นดังเลยเป็นชื่อ eyes on me เอาแบงค์พันให้ผมไม่จ่ายพอดีกลัวเธอผ่านไปมันคนที่เคยผ่านมาคนธรรมดาผมไม่ได้เป็นดาราที่ผมไลน์ไปทุกวันแค่อยากให้เธอมาหาเธอคงตามทันและมุกผู้ชายลันลาตอนกูใจไปทำไมไม่ใจกลับมาเก็บเป็นบทเรียนในทุกๆการจากลา Bitch you never know I'm a star แค่อยากให้เธอรู้ you're number one ผมยกให้เธอเป็น number one แต่ไม่ใช่ว่าเธอจะทำอะไรกับใจของผมก็ได้ มันไม่ง่าย ผมยกให้เธอเป็น number one number one หนึ่งในใจเลย one of one เริ่มจะมีผมอยู่ในใจคุณหรือยังเริ่มจะมีใจให้กับคนคนนี้ยัง Fuck up that bitch เพราะเธอคือ number one ขอชาร์จแบตได้ไหมก่อนจะพังกอดเธอเสร็จแล้วเหมือนมีบัฟมีพลัง สิบน้ำก็ทำก่อนจะยังต้องฟังก่อนจะลา
ลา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 ส่งแต่ผู้ดีแต่ชอบที่ดูดกัญชาใจไม่สู้ดีตอนที่เธอมองตาให้รองเท้าไปคู่ฟรีให้คุณไปใส่ลองมา Air Force One แล้วคุณจะใส่บาลองตาไม่ลืมพี่ผมใส่มาสอง When you with me ไม่ต้องใส่อาพรเอามากลายถึงทางชีวิตคุณไม่มีสิทธิ์มาสอนแล้วไม่ดีโทษปีกับกองน้องผมโสดมันอยู่กับบีแล้วเรียกกะลีมาสองวันปีเลยไอ้สัตว์มึงผิดทำน้องอยู่ the real we give a fuck ให้ผมไปจีบจับจองใจเต้นดัง when you sing my song ชวนเต้นลำอยู่ข้างในงานพร้อม one of one ไม่ให้ใครมามองอยากให้ไปพร้อมกันและเมื่อไหร่จะพร้อมใจไปทำไมไม่ใจกลับมาเก็บเป็นบทเรียนในทุกๆการจากลา มี you never know that I'm a star แค่ให้รู้ you number one ผมอยากให้เธอเป็น number one แต่ไม่ใช่ว่าเธอจะทำอะไรกับใจของผม